สวัสดีน้อง EduZone นะครับแล้วก็น้องๆจาก interscholarship ดอท คอม นะครับวันนี้พี่ต้นซุง EduZone นะครับก็อยู่กับพี่นะครับที่ได้ทุนปริญญาเอกนะครับของ Erasmus Mundus นะครับเป็นทุนประเภทอะไรแล้วก็น่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวแล้วก็แนะนำทุนที่พี่เขาได้กันนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อจุฑาธรค่ะ
อืม
ได้ทุนของ Erasmus นะคะ เป็นโปรแกรมชื่อ ดี ซี จี ซี นะคะ เป็นการเรียน Criminology ปริญญาเอกใน Criminology ภาษาไทยก็คืออาชญาวิทยาค่ะ
อืมอาชญาวิทยา
ค่ะ
เราพอจะทราบไหมว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรครับที่จะต้องไปเรียน
อาอาชญาวิทยานี้เป็น ที่วิชาที่ลงเนี่ยนะคะ เป็นการเข้าใจจิตวิทยาอาชญากรค่ะ
อืม
<laughs> โอเค
เราเราเรียนจบทางด้านไหนมาก่อนถึงจะมาสมัครทุนนี้ครับ
ตอนปริญญาตรีเรียน เอเชียแปซิฟิกศึกษานะคะ แล้วก็ปริญญาโทเรียน
อืม
International Migration and Ethnic Relations
เป็นหลักสูตรนานาชาติทั้งสองปริญญาเลย
ค่ะ ปริญญาตรีเรียนที่ญี่ปุ่นค่ะแล้วเรียนโทที่สวีเดน
อืม แล้วหลักสูตรที่เราไปเรียนเนี่ยเราต้องไปเรียนที่ประเทศไหนบ้างแล้วก็เรียนเป็นภาษาอะไรครับ
ทุก ทุกอย่างต้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษเพราะพูดพูดภาษาอื่นไม่ได้
อืม
ก็ไปที่อังกฤษแล้วก็ เนเธอร์แลนด์แล้วก็เยอรมนีค่ะ
อังกฤษเนเธอร์แลนด์อืมที่อังกฤษนี่ประเทศอะไรครับเอ้ย
เมืองเคนต์ค่ะ Kent University ค่ะ
มหาวิทยาลัยเคนต์นะครับ อ่าแล้วก็เนเธอร์แลนด์มหาวิทยาลัยอะไรครับ
อูเทรคค่ะ
อูเทรคนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่ง
ค่ะ เยอรมนีเรียนไปที่ฮัมบวร์ก University ค่ะ
ฮัมบูร์กอืมนะครับ เป้าหมายในอนาคตเมื่อเราสำเร็จการศึกษาแล้วคิดว่าจะกลับมาหรือว่าจะทำงานด้านไหนต่อครับ
ใจจริงอะนะคะอยากทำเรื่องสิทธิ มนุษยชนสิทธิผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศโดยเฉพาะ เกี่ยวกับกฎหมายไทยนะคะที่ยังมีความเหลื่อมล้ำก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะอยากกลับมาทำในหน่วยงาน ของไทยไม่ว่าจะอาจจะเป็นราชการการศึกษาหรืออาจจะเป็นองค์กรต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับเอเชีย